วันนี้ก็จะมาพูดถึงกิจกรรมสกินอัปเกรดนะครับของ ROV นะครับเป็นกิจกรรมรูปแบบใหม่ที่เพิ่งเข้ามาเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าต้องใช้อะไรยังไงบ้างจะมาลองในอธิบายของสกิน
เดี๋ยว
Kriknak นะครับถ้าเราต้องการแลกเป็น Legend เนี่ยเราก็ต้องดูว่าวัตถุดิบเขาใช้อะไรบ้าง อย่างเช่นตัวนี้ก็จะใช้สกิน Kriknak Heroic นะครับแล้วก็ลูกแก้วอัปเกรด 60 ชิ้น แล้วก็คูปองนะครับ120 คูปอง เราก็ต้องไปหาพวกตัววัตถุดิบเนี้ยมาให้ครบ เพื่อจะเอามาอัปเกรดสกินในขั้นถัดไปนะครับ ในส่วนของวัตถุดิบนะครับก็จะเป็นลูกแก้วอัปเกรดสกินนะครับราคาค่าเสียหายก็อยู่ที่ 2 คูปองต่อ 1 ลูกนะครับก็จะมีมาใน 2 รูปแบบเลยก็คือซื้อ 2 คูปองต่อ 1 ลูกเลยนะครับแล้วก็เป็นรูปแบบกล่องสุ่ม9 คูปองนะครับก็จะสุ่มนะครับเปอร์เซ็นต์ก็จะตามนี้เลยผมลองสุ่มไปละ1กล่องได้มาแค่ 3 อันเอง ก็คิดว่าซื้อเป็นอันน่าจะโอเคกว่า ถ้าสำหรับคนที่ไม่มีดวงเนาะ แล้วก็ทาง ROV นะครับได้แจกมาทั้งหมดนะครับ20 ลูกนะครับแล้วก็ในส่วนของคนที่อยากประหยัดงบไปอีกนิดนึงนะครับก็ลองมาดูตรงหน้านี้ก่อนนะครับเผื่อบางทีเราอาจจะมีสกินที่แลกได้นะครับจะได้ไม่ต้องไปซื้อสกินที่มันเป็นระดับ Heroic อะไรพวกนี้มาเพื่อจะไปอัปเกรดนะครับก็ลองมาดูตรงนี้ก่อนเราก็จะมาพูดถึงสกินนะครับว่าตัวไหนมันคุ้มค่าบ้างแล้วก็ตัวไหนมันน่าแลกนะครับแต่ขอบอกไว้ก่อนนะครับตรงนี้เป็นความคิดเห็นส่วนตัวของเรานะครับเราจะมาพูดให้ฟังว่าแบบสกินตัวไหนครับที่มันน่าแลกบ้างแล้วตัวไหนควรจะแลกบ้างตัวไหนแลกไปมันก็ยังไม่คุ้มหรือว่าไปเจอในกิจกรรมอื่นเนี่ยมันอาจจะคุ้มกว่านะครับ อย่างตัวแรกเลยก็จะเป็นของ Kriknak นะครับโดยวัตถุดิบที่ใช้เนี่ยก็จะเป็นสกิน Kriknak ระดับ Heroic นะครับ เพื่ออัปเกรดไปเป็นสกินระดับ Legend นะครับโดยวัตถุดิบที่ใช้ก็จะเป็น คูปอง 120 คูปอง แล้วก็ลูกแก้ว 60 ลูกนะครับถ้าไปซื้อก็จะกลายเป็น 120 คูปอง รวมกันก็เป็น240 คูปองนะครับสกินนี้เราก็จะได้เป็นสกิน Legend ที่ราคา 240 คูปองนะครับบวกกับสกิน Heroic ที่เราต้องเสียไป ในส่วนของมีนานะครับอันนี้ก็ไม่คุ้มเท่าไหร่เพราะว่าตัววัตถุดิบนะครับค่อนข้าง limited กว่า ในส่วนของอเลเตอร์นะครับก็ในส่วนของวัตถุดิบก็จะเป็นอะไรที่มัน limited กว่านะครับแล้วก็ในส่วนของคิวเลน สกินที่เป็นวัตถุดิบเนี่ยครับก็จะมาในกิจกรรมในตัวสุ่มอะไรครับราคาก็ค่อนข้างจะก็ประมาณ 300-400 คูปองได้อยู่อะไรครับก็ คิดว่าน่าจะยังไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่อะไรเงี้ยแต่ถ้าคนชอบก็ลองคำนวณดูก็ได้ครับ มาถึงของเทลนะครับเทลเรารู้สึกว่ายังไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่เพราะว่าสกินที่เป็นวัตถุดิบเนี่ยเป็นสกินที่มาจาก Warrior Pass เวล60นะครับแล้วพวกสกิน Warrior Pass เวลามันกลับมาเนี่ยมันจะใช้คูปองในการสุ่มมาค่อนข้างเยอะนิดนึงนะครับแล้วก็เทลมันสามารถเอาสกินอื่นไป trade เป็นตัวสกิน Ultimate ตัวนี้ได้นะครับก็จะเป็นสกิน Legend ที่เป็นตัวสกินชุดนอนมา pony อะไรสักอย่างครับ ถัดมานะครับก็จะเป็นในส่วนของสกินมาลอดนะครับก็จะเป็นสกินที่เป็นวัตถุดิบนะครับก็จะเป็นสกินมาลอด Legend นะครับ มันค่อนข้างหาง่ายนะครับจากพวก Warrior Pass หรืออะไรเงี้ยก็จะมีการนำเข้ามาบ่อยๆแต่ว่าในส่วนของคูปองที่เราต้องจ่ายแลกไปก็แอบแรงอยู่นิดนึงถ้าไม่รีบก็อาจจะรอกิจกรรมอื่นก็ได้เพราะว่าสกินมาลอดตัวเนี้ยก็เข้ามาในกิจกรรมอื่นให้เราได้หยิบจับมันบ่อยๆเหมือนกัน ในส่วนของ skin เทลนะครับก็จะเป็นตัวที่เราพูดถึงเมื่อกี้เลย ก็จะเป็น skin Legend นะครับที่เอาไว้แลกเป็น skin Ultimate นะครับตัว skin Legend ตัวนี้เปิดขายครั้งแรกมัน 199 บาท ถ้าเราเอามาใช้เทรดเนี่ยโดยรวมสุทธิแล้วก็จะทั้งหมด 800 กว่าคูปองนะครับก็ ราคาแรงกว่าตอนที่เปิดขายตอนแรกอีกอะไรเงี้ยครับก็ลองตัดสินใจกันดูนะครับตัวนี้ตัวต่อมาก็จะเป็นลินดิสนะครับลินดิส skin Legend เดี๋ยวนี้มันค่อนข้างมีให้เจอในกิจกรรมบ่อยหรือว่าแจกบ่อยครับเราไม่น่าจะจำเป็นต้องเสียคูปองสัก 200-300 คูปองเพื่อมาเอา skin Legend พวกนี้ครับเพราะว่ามันเป็น skin Legend ที่มันออกมานานแล้วครับมันก็จะมาให้เราจับจ่ายหรือว่าหยิบจับมันในกิจกรรมหลายๆกิจกรรมเนี่ยครับถ้าไม่ได้อยากรีบหรืออยากได้ก็รอกิจกรรมต่อไปก็ได้ครับ Next up นะครับก็จะเป็นในส่วนของ skin ลอเรียวนะครับ Ultimate แล้วก็โดยวัตถุดิบที่ใช้นะครับก็จะเป็นลอเรียวชุดว่ายน้ำ Ultimate นะครับจาก Warrior Pass ซึ่งเรามองว่าไม่ค่อยคุ้มค่ากันเท่าไหร่เพราะว่า Warrior Pass ชุดว่ายน้ำของลอเรียวเวลากลับมาเนี่ยราคาก็ค่อนข้างสูงอยู่เหมือนกันแล้วก็อีกอย่าง skin Ultimate ของลอเรียวตัวนี้ก็ออกมาค่อนข้างนานแล้วก็มีมาให้หยิบจับในกิจกรรมอื่นเหมือนกันครับ มาอีกแล้วกับคิวเลนคิวใจนะครับแต่ตัวนี้วัตถุดิบก็จะเป็น skin Limited นะครับตัวนี้ก็จะมาจาก Warrior Pass เหมือนกัน อย่างว่าครับ skin จาก Warrior Pass มันกลับมาให้สุ่มทีนึงมันก็จะมาในรูปแบบอื่นแหละมันก็จะเสียคูปองไว้มา 300-400 up บวกอะไรครับถ้าไม่ได้ดวงดีจริงๆเนาะ ก็อันนี้ก็ลองตัดสินใจดูแล้วกันนะครับในการแลกว่าจะแลกเท่าไหร่เพราะว่าในส่วนของคูปองที่มันต้องใช้เนี่ยมันลดราคาลงมาด้วย ต่อมาก็จะเป็น skin ของเฟนิกนะครับสาย carry ของเรานะครับวัตถุดิบก็จะเป็น skin Limited นะครับแล้วก็เป็น skin Heroic นะครับถ้า skin Limited ก็อย่างที่บอกครับชื่อมัน Limited อยู่แล้วก็ไม่น่าจะเอามาเป็นวัตถุดิบในการเทรดเท่าไหร่แล้วก็ ถ้าอย่าง Heroic นะครับก็เหมาะสมนะครับแล้วก็ราคาไม่ได้แรงมากด้วยแอบกระซิบว่าส่วนตัวก็จะแลก skin นี้เหมือนกันโดยการเอา skin Heroic นะครับไปแลกมาเหมือนกัน ต่อไปก็จะเป็นคีล่าชุดว่ายน้ำนะครับโดยใช้ skin Heroic ของคีล่าในการแลกนะครับ โดยใช้คูปอง 120 คูปอง แล้วก็ลูกแก้วอีก 60 ลูกแก้วนะครับ ก็จะเป็น 240 คูปองนะครับ ถ้าใครสนใจน้องนะครับ ก็ ลองไปแลกกันได้นะครับ อันนี้ก็ค่อนข้างคุ้มค่าอยู่เหมือนกัน เพราะว่าถึงจะเป็นระดับ Legend ก็จริงแต่ไม่น่าจะมาในราคาที่ rate ต่ำๆประมาณนี้ได้ในเร็วๆนี้แน่นอน ต่อมาก็จะเป็น skin ของทอนนะครับ ราคาก็เท่าคีล่าเลย แล้วก็ตัววัตถุดิบเนี่ยก็จะเป็น Heroic ที่เข้ามาแจกบ่อยๆ ในหลายๆกิจกรรมนะครับ ถ้าใครสนใจเนี่ยก็ กดเสียเงินกันได้เลยนะครับตัวนี้ เกือบลืม skin อเลเตอร์ Legend ตัวนี้ไปนะครับ ตัวนี้ก็จะมีวัตถุดิบที่เป็น Heroic ด้วย แต่ว่าราคาก็จะเพิ่มขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับ แต่เราว่ามันเป็นวัตถุดิบที่ดีที่สุดในการที่จะเอาไปเทรดแล้ว เพราะว่าอีกตัวหนึ่งเป็น limited แล้วก็ไม่รู้ว่าจะกลับมาอีกเมื่อไหร่นะครับ มาถึงในส่วนของ skin ของสกัดนะครับ แล้วก็ skin ของมากังก้านะครับ ตัวนี้ก็จะกลับเข้ามาในกิจกรรมบ่อยมากนะครับ พวกกิจกรรมกรอกโค้ดเอยหรืออะไรเอยครับ บางทีก็กลับมาขายในราคา 35 คูปองบ้างอะไรครับ ตัวนี้ก็ไม่ค่อยน่าแลกเลย ไม่น่าแลกเลยแหละ แล้วก็จะมาของในส่วนของตัวเทลกับตัวเรียวหมานะครับ ตัวนี้วัตถุดิบที่แลกครับจะเป็น skin limited นะครับ ก็ตัวโมเดลมันค่อนข้างสวยอยู่เหมือนกัน แต่ว่าไม่มีเอฟเฟกต์ยังไงเพื่อนๆก็ลองตัดสินใจกันดูนะครับ แต่ส่วนตัวว่าน่าเก็บไว้มากกว่า ยังไม่น่าเหมาะกับเอามาแลกเท่าไหร่เงี้ยครับ ในส่วนของเซตถัดมานะครับ เซตนี้นะครับ 5 skin เลยนะครับ ไม่เหมาะกับการอัปเกรดเท่าไหร่นะครับ อย่างตัวของ a r t e r ครับ skin Legend เนี่ยครับ ก็ มาให้แลกฟรีๆ หรือว่ามาให้ รับได้ในกิจกรรมเนี่ยฟรีค่อนข้างบ่อย แล้วก็ใน4ของ4 skin ที่เหลือครับ ก็จะเป็นวัตถุดิบ limited อะไรครับ อย่างคิกซี่ครับ limited ก็คือไม่รู้จะกลับมาอีกเมื่อไหร่เลยตัววัตถุดิบตัวนี้ ถัดมานะครับก็จะเป็นในส่วนของแวนนะครับ แต่ว่าวัตถุดิบเนี่ยไม่แน่ใจว่ามันสามารถหาอีกได้หรือเปล่า เพราะว่ามันไม่ได้เขียนระดับไว้ เหมือนมันจะแจกตอนที่ เราเริ่มเกมแรกๆหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจนะครับ แต่ว่ามองว่า skin แวน Legend ตัวนี้ ก็มีแจกอยู่บ่อยๆเหมือนกันนะครับ จากกิจกรรมต่างๆเนี่ย ถ้าเป็นสายเติมก็อาจจะมีใน Warrior Pass หรืออะไรเงี้ยบ้างครับ ก็ต้องสายเติมอยู่แล้วเนาะคนที่มาดูคลิปนี้เพราะว่ามันต้องใช้เงิน มาในส่วนของลีนาน่านะครับทั้ง 2 ตัวเลยนะครับ ไอตัวที่เป็น skin limited นะครับ ก็คือตัดไปก่อนเลยเพราะมันมาจาก Warrior Pass นะครับ มันไม่ค่อยคุ้มค่าต่อการแลกเท่าไหร่นะครับ ในส่วนของ skin Legend เราแลกไป ultimate นะ ผมมองว่าราคามันค่อนข้างแรงไปนิดนึง มันราคาพอๆกับเทลเลยทั้งที่ skin ลิเลียนามันออกมานานกว่า แล้วก็ มันมาให้จับในกิจกรรมอื่นเนี่ยมากกว่าอะไรเงี้ยถ้าไม่ได้ชอบหรือว่าอยากได้มากๆหรืออะไรเงี้ยครับ ก็ รอกิจกรรมถัดไปก็ได้ครับ เพราะว่าโดยที่รวมคูปองที่เราต้องเสียค่าเสียหายไปกับเนี่ย ก็เกือบพันคูปองอยู่เหมือนกัน ต่อมาก็จะเป็น skin ของ Emily Legend นะครับ โดยวัตถุดิบก็เป็น Heroic เรามองว่าค่าตัวน้องค่อนข้างแรงเกินไปหน่อยนะครับ แล้วก็ skin Legend ของ Emily ตัวเนี้ยมันมาให้ เลือกใน Warrior Pass หรืออะไรเงี้ย ก็ค่อนข้างบ่อยนะครับ แล้วก็ในกิจกรรมต่างๆเนี่ยเราว่าน่าจะมีแจกอยู่บ้าง มาในส่วนของแวน skin นี้กันอีกรอบนะครับ ตัวนี้จะเป็นวัตถุดิบ limited นะครับ ก็มีกลับมาบ้างไหมก็มีกลับมาบ้างเป็นช่วงๆนะครับ limited ตัวนี้ก็คือไม่มีเอฟเฟกนะครับ ยังไงก็ลองตัดสินใจกันดูอีกทีหนึ่งก็ได้ครับ ตัว limited วัตถุดิบตัวนี้ก็กลับมาบ่อย อยู่ หน้าถัดมานะครับ ตัวนี้ก็ ที่น่าสนใจแรกก็น่าจะเป็นมีของ ไม่มีเลยนะครับ เพราะของแบบอย่างซูก้าอะไรครับ ก็ราคาค่อนข้างแรง แล้วก็มันจะมาในพวก Warrior Pass อะไรเงี้ยบ่อย แล้วก็ ถ้าเป็นของคาเฟนี่ครับ ตัวที่แรกก็จะเป็น skin จากWarrior Pass ซึ่งพวก skin Warrior Pass อย่างที่บอกครับ มันกลับมามันก็จะใช้คูปองในการสุ่มค่อนข้างเยอะกว่า อย่างลิเลียนาครับ skin Legend ก็จะเข้ามาให้เลือกใน Warrior Pass บ่อยๆนะครับ แล้วก็ตัว limited เนี่ย ที่เอาไว้ใช้แลกครับ ก็ไม่รู้ว่าจะกลับมาอีกเมื่อไหร่ถึงมันจะไม่มีเอฟเฟกต์ก็เถอะอะไรเงี้ย แต่เราว่าโอกาสที่มันจะกลับมาเนี่ยค่อนข้างน้อยกว่าที่เราจะไปเจอ skin Legend ตัวนี้นะครับ เซตนี้ก็ไม่น่าแลกเท่าไหร่นะครับ อย่างตัวอลิสเนี่ยครับ ตัวแรกวัตถุดิบก็จะเป็น limited ในส่วนของ Astrid เนี่ยครับ ตัว Legend เนี่ยก็จะกลับเข้ามากิจกรรมอื่นบ่อยๆ ราคามันก็จะถูกกว่า 200 กว่าคูปองที่เราต้องเสียแลกไป แล้วเราก็ต้องเสีย skin นี้ไปแน่นอนนะครับ ของ ซูก้าก็ไม่ค่อยน่าแลก ไม่น่าแลกเลยแหละกับราคากับคูปองที่ต้องเสียไป ถัดมานะครับก็เป็นในส่วนของ ไอรี Ultimate นะครับวัตถุดิบที่ใช้ก็จะเป็น skin limited ทั้งคู่นะครับถ้าเป็น limited วรพัฒน์ก็คือตัดออกไปก่อนเลยแล้วก็จะมี limited จากการสุ่มนะครับแต่ผมว่าไม่ค่อยคุ้มกันเท่าไหร่เพราะว่าค่าตัวแค่ค่าคูปอง pure ๆก็400กว่าคูปองแล้วไหนจะค่าลูกแก้วอีกไหนจะค่า คูปองให้เราไปสุ่มไอ้ skin limited นี้มาก่อนหน้านี้อีกอะไรครับผมว่ารอพวกกิจกรรมวงแหวนอะไรพวกเนี้ยเอาไปแลกดีกว่ามันน่าจะถูกกว่าอะไรเงี้ยครับ Next up นะครับก็จะเป็น Wukong Ultimate นะครับตัวนี้ไม่คุ้มเลยวัตถุดิบที่เป็น Limited เนี่ยเผลอๆกลับมาให้สุ่มเนี่ยราคาแรงกว่าตัว Ultimate Wukong อีกนะครับ มาต่อกันที่กาลีนะครับตัวนี้ก็ราคาในการแลกครับค่อนข้างถูกอยู่เหมือนกันนะครับแต่ว่าตัว skin regen เนี่ยมันเข้ามาให้เลือกใน Warrior Pass นะครับก็ค่อนข้างบ่อยนะครับแล้วอีกอย่างวัตถุดิบมันเป็น limited ด้วยเป็น skin ต้มยำกุ้งที่ถือวัตถุดิบทำข้าวผัดสับปะรดอะไรเงี้ยครับยังไงก็ลองตัดสินใจกันดูนะครับถ้าคนอยากได้ regen แล้วไม่ได้ซีเรียสว่าต้องสะสม skin หรืออะไรเงี้ยครับก็คุ้มค่าอยู่ครับ โหนับถือมากนะครับคนที่ฟังมาจบเพราะว่าไม่รู้ว่าเข้ามาบ่นอะไรตั้ง10กว่านาทีนะครับแต่ว่าก็อยากจะช่วยในการตัดสินใจนะครับของคนที่อาจจะเข้ามาเล่นใหม่ๆไม่รู้ว่า skin ไหนมันควรแลกหรือว่ามันคุ้มค่าหรือเปล่าอะไรครับจะได้ช่วยในการตัดสินใจนะครับอาจจะไม่ได้ยกมาทุก skin นะครับอาจจะมีพลาดไปบ้างอะไรเงี้ยครับก็ ถ้าอยากรู้ skin ไหนหรืออยากรู้เพิ่มเติมก็ลองคอมเมนต์มาถามได้นะครับเดี๋ยวจะเข้ามาตอบให้นะครับแล้วก็ ไอตัว skin ที่เราเอาไปแลกไปอัปเกรดนะครับอย่าลืมนะครับว่ามันจะหายไปนะครับไม่ใช่ว่ามันจะอยู่ทั้ง2 skin แล้วเราจะได้ทั้ง2 skin นะครับ